อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวทำตามเนาะ โอเคคนสำหรับคนที่ทำแผ่นพับผ่านคอมพิวเตอร์เราใช้โปรแกรม Word ธรรมดานะคะจะเป็น Word เวอร์ชันไหนก็ได้ทำได้หมดเนาะทีนี้ทำยังไงขั้นแรกทุกคนไปที่เค้าโครง เปิด Word ยังคะเปิดโปรแกรม Word ขึ้นมาก่อน
เปิดแล้วค่ะ
โอเคทุกคนไปที่เค้าโครง บางคนเป็น Word เวอร์ชันอื่นน่าจะ ไปที่แทรกมั้ง ถ้าเป็น Word เวอร์ชันอื่นคือทุกคนจะต้องไปหาการตั้งค่าหน้ากระดาษให้ได้อะไม่รู้ว่าการตั้งค่าหน้ากระดาษจะมีอยู่2ที่ก็จะเป็นเค้าโครงกับ น่าจะเป็นแทรก ใช่ไหม ใช่ไหมไอซ์ของไอซ์ขึ้นว่าอะไรเค้าโครงเหมือนกันใช่ไหม
ว่าเค้าโครงหน้ากระดาษ
เค้าโครงหน้ากระดาษโอเคทุกคนก็คลิกไปที่เนี่ยค่ะลูกศรชี้ลงเนี่ยตั้งค่าหน้ากระดาษ มันจะขึ้นตั้งค่าหน้ากระดาษเนาะ ทุกคนไปตรงนี้ให้ได้ก่อน
ขึ้นแล้วค่ะ
โอเคทุกคนคลิกที่แนวนอนเพราะว่าแผ่นพับมันจะเป็น รูปแบบของแนวนอนเนาะ คลิกที่แนวนอนแล้วก็คลิกมันจะมีระยะขอบค่ะทุกคนมีบนมีล่างมีซ้ายมีขวา นะคะเด็กๆบางเครื่องอ่ะเขาตั้งค่าไว้ได้ต่ำสุด ถ้าจำไม่ผิดได้ต่ำสุดคือ 0.54 แต่ทุกคนลอง 0.3 ก่อนบางเครื่องจะได้บางเครื่องไม่ได้เดี๋ยวแก้ไขให้แต่ละคนเนาะทีนี้ทุกคนก็ mark ค่ะ mark ให้มันเป็น blank สีทึบไว้แล้วก็พิมพ์ 0.3 ได้ไหมคะ 0.3 เนาะทุกช่องเลยทุกคน 0.3 ซ้ายก็ 0.3 ขวาก็ 0.3 โอเค เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนเนาะ ไม่ยากไม่ยากทุกคนจะบอกว่าไม่ยาก ได้ไหมคะ ได้ไหมทุกคน ได้ปะ ไอได้ไหมลูก
ได้แล้วครับ
โอเค ใครยังไม่ได้บอก ใครยังไม่ได้บอกนะ ใครยังไม่ได้บอกนะลูก ไม่มีนะ ไม่มีไปต่อนะ ไม่มีไปต่อนะลูก โอเค ทีนี้ทุกคนก็คลิกว่าตกลง บางคนอาจจะขึ้นว่า ขึ้นอะไรสักอย่างอ่ะ บางคนอาจจะขึ้นอะไรสักอย่างอ่ะ แต่บางคนก็ได้แบบครู ขึ้นไหมคะ
ขึ้นครับ
ขึ้นว่า
มัน ขึ้นว่ามีอย่างน้อยหนึ่งระยะขอบถูกตั้งค่าให้อยู่ภายนอกพื้นที่ของหน้าที่
ให้เลือก
สามารถพิมพ์ได้
มีอะไรบ้างให้เลือกคะ เขาให้เลือก
โปรดเลือกปุ่มซ่อมแซมเพื่อเพิ่มระยะขอบให้เหมาะสม บอกเนี้ยครับ
แล้วข้างล่างมันจะมี2ปุ่ม ไอแชร์หน้าจอขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวครูใหม่ดูให้ จะได้ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนด้วย แชร์หน้าจอขึ้นมาค่ะ อ๋อ หนูคลิกแก้ไขค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ
ค่ะ
โอเค คนอื่นว่าไง ใครขึ้นแบบไอคลิกแก้ไข คลิกคำว่าแก้ไข ใครขึ้นอย่างอื่นบอกค่ะ มีไหม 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 ใครไม่โต้ตอบแสดงว่าได้เด้อ ใครไม่โต้ตอบแสดงว่าได้เด้อ โอเค ทีนี้ทุกคนไปต่อนะ ไปต่อ ทุกคนจะเหลือขอบเนี่ยน้อย เหลือขอบน้อยเพื่อเราจะได้ใส่ดีเทลเนื้อหาเข้าไปได้เยอะขึ้น อ่ะ ทีนี้ทุกคนไปที่เค้าโครงเหมือนเดิมนะคะ แต่ทุกคนไปที่คอลัมน์ ทุกคนค่ะ คอลัมน์ค่ะ ทุกคน หาคอลัมน์ให้เจอทุกคนค่ะ คอลัมน์เนาะ
เจอแล้วค่ะ
โอเค ทุกคนเจอนะ คอลัมน์ทุกคนเจอนะ ทุกคนคลิกคอลัมน์ค่ะ แล้วก็คลิกไปที่เพิ่มเติม ใครจะคลิกว่า3ก็ไม่ผิด แต่มันไม่สามารถที่จะใส่เส้นขั้นหรือไม่ใส่เส้นขั้นได้ คือมันไม่มีบอก เราต้องคลิกว่าคอลัมน์เพิ่มเติม เจอไหม เจอไหม
เจอค่ะ
อ่ะ ทีนี้ถ้ามันเป็นคอลัมน์เพิ่มเติมปุ๊บนะคะ เด็กๆคลิกคำว่า3 เราจะใช้3คอลัมน์เนาะ ใช้3คอลัมน์ เราคลิก3 แล้วมันจะมีตรงนี้ทุกคน มันจะมีตรงนี้ที่บอกว่าเส้นขั้นระหว่างคอลัมน์ เราจะมีหรือไม่มีก็ได้ อันนี้ไม่จำกัด บางคนจะใส่ก็ได้ บางคนไม่ใส่ก็ได้ มันอยู่ที่ความสวยงามของเราอ่ะ คือแล้วแต่ อ่ะ ครูใหม่บอกไม่ใส่ก็ได้ ครูใหม่ก็ไม่ใส่ แต่ว่าครูใหม่จะใส่ไว้ก่อน เพื่อเวลาเราวางรูปวางอะไรมันจะได้ไม่ล้นขอบ เสร็จแล้วเราค่อยมาติ๊กว่าไม่ใส่ก็ได้ นะคะ เราจะได้กะถูกว่าอันนี้เป็นบล็อกของคอลัมน์นี้ อันนี้เป็นบล็อกของคอลัมน์นี้ ก็จะได้ไม่งง นะคะครูใหม่ก็เช็คว่าเส้นขั้นระหว่างคอลัมน์ แล้วเราก็กดตกลง มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ทุกคนจะยังไม่ขึ้นเส้น ทุกคนถ้าทุกคน enter ไป สมมติว่ากดลูกศรลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ มาขึ้นหน้า2 มันจะขึ้นเส้นขั้นให้ ลอง enter ดู ทุกคนกด enter ยาวมานะคะ ให้เป็น2หน้า ให้ชีตขึ้นมาเป็น2หน้า เพราะว่าการทำแผ่นพับจะต้อง ทำ2หน้า แต่เวลาปริ้นออกมา มันปริ้นเอาแค่แผ่นเดียว แต่เวลาทำอ่ะ ใน Word มันต้องทำ2หน้า นะคะ งงปะ ไม่งงเนาะ เป็นไงไอซ์ได้ไหม เนยได้ไหม เนยได้ไหม โปเต้ได้ไหมลูก ขมิ้นได้ไหม ประภาวลีนได้ไหม ภูทะเนศได้ไหมลูกทันไหมคะ
ได้ครับ
โอเค โอ
ทำในกระดาษฮะ
อ๋อทำในกระดาษ ใครทำในกระดาษทำได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าในกระดาษเนี่ยนะคะ มันแบ่งหน้าอยู่แล้ว อันไหนหน้าที่1ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว เวลาพับมาปุ๊บ อันนี้หน้าที่1เขียน topic ระบายสีวาดรูป ปริ้นรูปมาปะได้หมดสดชื่นนะคะ ทำได้เลย คนที่ทำในกระดาษทำได้เลยลูก แต่ว่าหัวข้อเรื่องนะคะ อย่าลืมนะ มี3หัวข้อ ให้เป็นภาษาอังกฤษ ด้วยก็ดีนะคะ เวลาหนูทำหนูต้องสอดแทรกภาษาอังกฤษเข้าไปด้วย เพื่อเวลาถ้าใครไม่มั่นใจสามารถถามวิชาภาษาอังกฤษได้เพิ่มเติม ใครไม่มั่นใจภาษาไทยว่าหนูใช้คำถูกไหมถามภาษาไทยเพิ่มเติม ใครไม่มั่นใจตรงไหนว่าเนี่ยคอมพิวเตอร์ด้านนี้มันทำยังไงยังไงถามครูก้อยหรือคอมพิวเตอร์ได้เพิ่มเติม ใครไม่เข้าใจเกี่ยวกับการทดสอบสารอาหารถามครูใหม่ได้เลยเพิ่มเติมได้ โอเคไหมอ่ะทีนี้ หนูก็ทำได้เลยค่ะ ใครอยากจะใส่
คุณครูคะ
ขา
ในกระดาษใช้กี่หน้าคะ
กระดาษใช้แผ่นเดียวใช้เหมือนกับ คือกระดาษไม่ต้องทำสองแผ่นแต่ทำแผ่นเดียวแต่ทำสองหน้าด้านหน้าด้านหลัง โอเคไหมคะด้านหน้าด้านหลังทีนี้เวลาด้านหน้ามันก็จะมีตำแหน่งหน้าคือนี้คือหน้าหนึ่ง ใช่ปะ อันนี้คือหน้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ ครูคะถ้ากระดาษมันแบ่งไม่เท่ากันนิดหน่อยเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นค่ะแต่ว่า ควรจะแบ่งให้ใกล้เคียงที่สุดใกล้เคียงที่สุดเด็กๆใช้การวัดก็ได้นะเนี่ยเอาไม้บรรทัดอะ วัด ช่องประมาณ ช่องหนึ่งอ่ะประมาณ 9.8 9.8 ประมาณเนี้ย 9.8 ประมาณเนี้ยนะคะ เด็กๆถ้ากลัวไม่เท่ากันเด็กๆทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก่อน ทำอย่างเงี้ยก่อน <coughs> แล้วก็ค่อยๆกดตรงเนี้ย กดจิ๊กจิ๊ก <coughs> เสร็จแล้วก็มาดูรอย เสร็จแล้วก็พยายามพับให้มันใกล้เคียงที่สุด แต่มันไม่เป๊ะหรอก ของครูใหม่ก็ไม่เป๊ะ สังเกตปะ มีเหลื่อมนิดหน่อย <coughs> มันเป๊ะ มันไม่เป๊ะขนาดนั้นนะคะ ได้อยู่ โอเค ทีนี้คนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ หนูจะเปลี่ยนฟอนต์หรืออะไรเนี่ย ก็เหมือน Word ทั่วไปเลย เปลี่ยนฟอนต์ว่าเราจะใช้ฟอนต์แบบไหนก็เลือกเอา เด้อ อันนี้ไม่น่ายากเนาะ เปลี่ยนขนาดก็เลือกเอา เปลี่ยนสี ใส่แถบ ใส่อะไร อะไร อะไรก็เลือกเอานะคะ ใครอยากให้มันอยู่กึ่งกลางก็เลือกเอาเหมือนกัน ก็คลิกตรงนี้เนาะ ข้อความก็อยู่กึ่งกลางแล้ว ใครอยากใส่รูปทุกคน ใส่รูปทำยังไง ทุกคนก็อาจจะไปเปิดอินเทอร์เน็ต เนาะ เปิดอินเทอร์เน็ตทุกคน เดี๋ยวเปิดอินเทอร์เน็ตก่อน สมมุตินะ เปิดอินเทอร์เน็ตเนาะ เราเดี๋ยวครูใหม่หารูปมาใส่ เอารูปอะไรดี อาจจะเป็นรูป สารอาหาร การทดสอบสารอาหาร เดี๋ยวหาก่อน หาแบบการ์ตูน หาแบบการ์ตูนหน่อยทุกคน เดี๋ยวเผื่อมันจะมีรูปแบบน่ารักน่ารักอะอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ นี่ไง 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 เห็นไหม สมมุติอะเนาะ สมมุติ สมมุติ สมมุตินะครับ สมมุติ เราก็วิธีการทุกคนเห็นใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นหน้าจอครูใหม่เนาะ
เห็นค่ะ
โอเค
ครับ
อยาก copy รูปทุกคน หารูปก่อน หารูปก่อน อันดับแรกคือเราก็ไปหารูปใน Google ค่ะ เยอะมากทุกคน จะบอกว่าเยอะ เอาอะไรดีคือเยอะไปหมด <laughs> ทุกคนนึกออกว่าเอาอะไรดีคือเยอะไปหมด สมมุติเนาะ สมมุติเอารูปนี้แหละ แต่ว่าเราต้องรอโหลดนิดนึงนะ ถ้าภาพเบลอๆ เวลาเรา copy ไปภาพมันจะเบลอนะคะ ทุกคนไป copy รูปมาสักหนึ่งรูปค่ะทุกคน รูปอะไรก็ได้นะคะ ครูใหม่ copy รูปมาสักหนึ่งรูปก่อน เอารูปไหนเอานี้ก็แล้วกัน แล้วก็คลิกขวาเนาะ มันไม่ยอมให้ copy เราก็เซฟไปเลยค่ะ บางรูปมันไม่ให้เราคลิกขวา copy ทุกคน เราก็เซฟไว้เดสก์ท็อปก่อนก็ได้นะคะ ลองดู แล้วเราก็ค่อยไป copy จากเดสก์ท็อปอีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่าบางรูปมันไม่ยอมอ่ะใช่ไหมไอซ์ มันไม่ยอมให้เรา copy ใช่ปะ เราก็เลือก
ครูคะ เราต้องใส่ข้อความเยอะมากไหมคะ
จ๋า ข้อความอะครูไม่อยากเน้นหรอกครูอยากจะให้เด็กๆเน้นไปที่รูปมากกว่า เนี่ยรูปแบบนี้มันสรุปแล้วมันก็มีข้อความไว้อยู่แล้วอะ เด็กๆไม่ต้องใส่ข้อความอะไรเยอะมันไม่น่าอ่านอะแล้วแต่เด็กๆดีไซน์อะ ถ้าเด็กๆดีไซน์แบบน่าอ่านอะคนก็เข้าไปคนก็เห็นได้แผ่นพับเราเขาก็อยากอ่านใช่ปะ แต่สำหรับถ้ามดว่าใครใส่เนื้อหาเข้าไป เยอะๆอะคนเขาก็ไม่อยากจะเข้าไปอ่านนะเป็นธรรมดาเนาะ คุณหมายยังหาไม่ได้เลยรูปเดี๋ยวนะ <laughs> ทุกคน ทุกคน ทุกคนได้รูปแล้วใช่ไหมอ่ะ คือภาพมันเบลอไม่รู้วันนี้อินเทอร์เน็ตครูใหม่ช้าๆไงไม่รู้อะลองดูเอา copy เนาะอันนี้มันยอมให้เรา copy ทุกคน เราก็ลองมาวางดูซิ เดี๋ยววางหน้าอื่นก็ได้ อ่ะวางรูปนะคะ อ่ะทุกคนรูปมาแล้วทีนี้ทุกคนค่ะ จะบอกว่า เดี๋ยวก่อน เปิดหน้านี้ก่อนทุกคนเห็นครูหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเห็นครูเปิด Word อยู่ไหมอะ
ค่ะ
เห็นค่ะ
โอเคทุกคนเวลาเราใส่รูปภาพอะทุกคนดูนะเราใส่รูปภาพอะเวลาเราใส่ปุ๊บอะ อักษรหรือตัวหนังสือเราขยับหมดเลย สังเกตปะ มันขยับเขยื้อนหมดเลยทีนี้ถ้าเราไม่อยากให้ เราใส่รูปไปแล้วตัวหนังสือเราขยับทุกคนเห็นตรงนี้ไหมถ้าเราคลิกปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้ให้หรือถ้าใครไม่ขึ้นตรงนี้ให้ไปคลิกที่รูปแบบ รูปภาพ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมโอเคทุกคนคลิกไปที่ รูปแบบรูปภาพหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะเหมือนกันมันจะมีสัญลักษณ์ให้ว่าอ่ะคุณจะให้แบบไหนคุณจะให้แบบทะลุผ่าน คุณจะให้อยู่ข้างหลังข้อความหรือคุณจะให้มันอยู่ข้างหน้าข้อความก็ได้นะคะตัวหนังสือหนูจะไม่ขยับและหนูสามารถลากไปวางตรงไหนก็ได้ ลากไปวางตรงไหนก็ได้ลากไปวางตรงไหนก็ได้ นะคะ อยู่ที่การตั้งค่าของหนูว่าหนูจะให้รูปภาพเนี้ยมันเป็นยังไง ถ้าหนู ให้มันอยู่แบบ อยู่ได้โดยไม่เกี่ยวข้อความเราอะ นำไปไว้ข้างหน้าข้อความหรือหลังข้อความก็ได้ค่ะ อันนี้หนูจะสามารถที่จะโยกมันไปโยกมันมาได้ ตรงไหนก็ได้ ได้ค่ะปริ้นรูปติดเนื้อหาได้เลยค่ะ ใครที่ทำกับกระดาษเนาะ <laughs> โอเค แล้วเราก็ขยายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราต้องการอยากตัดขอบทุกคน เราอยากตัดขอบรูปทุกคนค่ะ เราก็ไปที่ตรงนี้ค่ะ ครอบตัด นะ ครอบตัด แล้วมันจะเป็นเส้นสีดำๆให้เรา ทุกคน เราจะตัดแค่ไหนก็ได้ เราจะตัด ยังไงก็ได้ เราจะทำยังไงก็ได้ ทุกคน ลากเสร็จแหละ มันก็ไม่มีขอบเหลืองแล้วทุกคน ไอ้นึกออกใช่ไหม เนาะ แล้วก็ตัดไป
ออกครับ
แล้วก็ตัดไป อ่ะ ไม่มีแล้ว อ่ะ ไม่มีขอบแล้ว เราจะใส่ การทดสอบ น้ำตาลไว้ในหน้าไหนล่ะ หน้า6 หน้า5 หน้า4 หน้า3 แล้วแต่ นะคะ เราก็ยืดนะคะ ใครอยากใส่เลขหน้าไว้ ตรง ข้างล่าง ข้างบนอะไรก็ได้หมดนะคะ เลข6 อันนี้หน้า6ใช่ปะ คือมันแล้วแต่อะว่าเด็กๆจะทำแบบไหน นี่หน้า1ใช่ปะ หน้า1ทุกคน ไอ้ถึงไหนแล้ว เนี่ยประมาณนี้ทุกคน ได้หมด รูปที่หามาจะเอาเป็นรูปการ์ตูนก็ได้ ไป search เอา
ครูคะของหนูมันเป็นแบบว่ามันไม่ให้มันเหมือนกับว่ามันกดอะไรไม่ได้ค่ะ มันเป็นสีเทาค่ะ เราจะต้องแก้ตรงไหนเหรอคะ
แชร์หน้าจอขึ้นมาค่ะ ครูใหม่มองไม่เห็นภาพค่ะ เดี๋ยวครูใหม่หยุดแชร์ก่อนแล้วให้หนูแชร์ โอเค โอเคค่ะ หนูแชร์มาเลยค่ะ ครูดูให้ เนยแชร์เลยลูก ใครทำไม่ได้แชร์หน้าจอให้ครูใหม่ดูนะคะ ครูใหม่จะได้รู้ว่ามันเป็นปัญหาอะไร เพราะว่าถ้าบอกเฉยๆอ่ะ มันมองภาพไม่ออก อือหือ ไหนเอ่ย ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
จ้า แชร์แบบ หนูแชร์แบบทั้งหน้าจอค่ะ อย่าเอาหน้าต่าง เอาหน้าจอ เอาทั้งหน้าจอ โอเค หนูลองพิมพ์ข้อความใส่สิคะ พิมพ์ได้ไหมคะ พิมพ์ไม่ได้ โอเค แสดงว่าค้าง หนูไปคลิกที่ หนูลากแถบหน้าต่างมาทางขวาได้ไหมคะครูใหม่ไม่เห็นมุมซ้ายอะว่ามันคืออะไรอะ โอเค หนูไปที่ไฟล์ค่ะ FILE ไฟล์เนาะ เดี๋ยวนะ หนูปิดแล้วเปิด Word ใหม่สิคะ ปิดเลย ไม่ต้องบันทึก อือฮึหนูใช้แบบนำเสนอแบบ ทั้งหน้าจอนะ เพราะว่ามันหลายหน้าต่างอะ มันเวียนหัว
ค่ะ
หนู stop sharing ก่อนค่ะ แล้วหนูก็นำเสนอใหม่ นำเสนอทั้งหน้าจอแล้วหนูก็เปิด Word ขึ้นมา เปิด Word ขึ้นมา
อันนี้หนูกดทั้งหน้าจอแล้วนะคะ
หรอ ทำไมมัน
ใช่ค่ะ
ไม่ไหนมันต้องคลิกแล้วก็ทั้งหน้าจอหรอ ทำไมมันมีหลายทุกคนมองเห็นเหมือนครูใหม่ไหม มันมีหลายชีตมากอะเออ
ค่ะใช่
หนูก็เห็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าหนูกดทั้งหน้าจอแล้วนะคะ
จริงเหรอ หรอ แล้วลองกดทั้งหน้าต่างสิ ลองกดหน้าต่างสิ อ่ะ โอเค ไม่ Word มัน จะพิมพ์ได้ไหมคะ หนูลองพิมพ์ข้อความสิ
พิมพ์ไม่ได้ค่ะ
นั่นน่ะสิ แปลกมากเลยอะ แปลกมากเลยทุกคนช่วยหน่อย มันเป็นอะไรอะมันค้างเหรอ Word ของหนูเป็น Word เวอร์ชันไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มันอยู่ในโน้ตบุ๊กอยู่แล้วค่ะ
ทำไมแปลกจังเลยทุกคนเป็นอย่างเนยปะ เนยลองไปที่ ดีไซน์สิคะ คลิกดีไซน์
หนูหยุดแชร์ก่อนนะคะ ตอนนี้มันค้างค่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นที่ โปรแกรม ค้างใช่
งั้นหนูทำในกระดาษเลยนะคะ
ได้จ้ะได้จ้ะ อ่ะคนอื่นว่าไง ต่อ ทำได้ไหมสรุป ไอ้ เมื่อกี้คุณถึงไหนแล้วครูจะไป
ทำได้ค่ะ
หารูปภาพใช่ไหมทุกคน เมื่อกี้ครูใหม่จะไปหารูปภาพใช่ไหมทุกคน รูปภาพการ์ตูนทุกคน เออฮะ เดี๋ยวใส่อะไรดีอ่ะ อันนี้ดีกว่า อ๋อ นี่แหละเราง่ายมากทุกคนคลิกขวานะ Copy Image ทุกคน แล้วก็ไปเปิดที่ Word เปิดที่ Word เราแล้วเราก็คลิกขวา แล้วเราก็วางรูปภาพทุกคนง่ายมาก แต่รูปภาพเราไม่มาทุกคน ทำไมรูปภาพเราไม่มาทุกคน เอาอ๋อมาแล้ว มันใหญ่เกินเราก็ย่อค่ะทุกคนนะคะ ย่อเสร็จแล้วย่อนะคะ เสร็จแล้วถ้าย่อแล้วเนี่ย มันรบกวนกับข้อความเราใช่ปะแล้วก็คลิกเลย ห้ามมารบกวนข้อความฉันนะ ฉันจะลากคุณไปไหนก็ได้ แบบนี้นะคะ เราจะตัดขอบอะ ขอบเธอนี่เมมเวอร์วางอลังการเราก็ตัดนะคะทุกคน ตัดขอบหน่อยนะจ๊ะ แล้วเราก็วางตรงนี้ เราอยากวางตรงนี้ทุกคน เราอยากวางตรงนี้เนาะ เราก็วางตรงนี้ ง่ายไหม ง่ายไหมทุกคน
ครูครับ มันเขียนว่า Word 2016 ค่ะ
Word 2016 ของครู 19 แต่มันไม่น่าจะแบบมีอะไรนะ มันน่าจะแบบว่าโปรแกรมหรือว่า ไม่โน้ตบุ๊กนี้ใช้ตลอดไหมคะ
ใช้ค่ะ
ใช้ตลอดแล้วเคยพิมพ์งาน Word แล้วได้ไหม
ไม่เคยใช้ Word ค่ะ ใช้แต่ PowerPoint
อ๋อแสดงว่าอาจจะโปรแกรมไอ้นี่เปล่าหมดอายุการใช้งานป่ะมันจะมีถ้ามันเป็นโปรแกรมที่อะไรนะที่มันโหลดมาใช้มันจะมีระยะเวลาใช่ไหมคะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครูหมายว่าเดี๋ยวลองถามคุณแม่ดูนะเนยนะ เดี๋ยวเผื่อทำใน Word ได้ ก็ทำใน Word เนาะเราจะได้ดีไซน์อะไรเก๋ๆไงเนาะเนาะทำไมวันนี้ใบพลูเข้าไหมสรุปเนี่ย
ไม่น่าจะเข้าอะ
ไม่เข้า
เห็นไหมไอเห็นใบพลูปะไม่เห็น ไอไม่เห็นใบพลูใช่ไหม
ตอนเช้าเวภูเหมือนจะแบบในคาบคณิตไอภูบอกว่าไม่ได้อยู่บ้านฮะเหมือนจะไปไหน
เออใบ ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไอฝากไอซ์บอกใบพลูหน่อยนะว่าเออทำเนาะทำอะไรไม่ได้ตรงไหนก็ถามกันเนาะทำไม่ได้อะไรตรงไหนก็ถามกันเนาะแล้วก็ไอซ์ไม่ได้มาเรียน onsite ใช่ปะถ้าฉีดวัคซีนแล้วมาเรียน onsite ไหมไอซ์อะไอซ์
เออค่ะ
ถ้าฉีดวัคซีนแล้วไอซ์ก็ยังเรียนออนไลน์ที่บ้านใช่ไหมคะ
ถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็น่าจะมา onsite นะฮะ
อ๋อโอเคไม่ถ้า onsite เดี๋ยวครูใหม่จะให้ไอซ์ช่วยนำเสนอ STEM ด้วยไงเนาะโอเคได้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 เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าครูใหม่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวครูใหม่แชทส่วนตัวไปนะเนาะคนที่จะให้ช่วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคนที่มานำเสนองานช่วยงานเนี่ยเดี๋ยวมีเกียรติบัตรมอบให้ด้วยเนาะใครอยากเสนอตัวบอกนะแชทมาส่วนตัวได้เลยนะทุกคน <laughs> นะคะเราจะเอาประมาณสักที่ครูใหม่คิดไว้ประมาณ6คน8 6คนถึง8คนเพราะว่าป.6 เราเป็นพี่แล้วอยากจะให้เข้ามาช่วยในน้องๆป.อื่นๆในการนำเสนอด้วยนะคะโอเคสำหรับงานนี้เรา present วันไหนนะบางกลุ่ม present วันที่30ถ้า onsite แล้ว
บอกว่าวันที่ 1 ธันวา
วันที่ 1เนาะใครที่ไป onsite ไปที่โรงเรียนก็ไป present ที่โรงเรียนใครที่อยู่บ้านออนไลน์ก็ present กับครูออยครูออยจะเข้ามาช่วยสอนตอนออนไลน์ครูใหม่ไม่ได้ออนไลน์ไม่ได้เข้าคลาสออนไลน์จะเข้ามาแวบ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 นะคะแล้วครูออยก็จะเข้ามาให้เด็กๆ present งานให้ดูแล้วก็ หนูก็ส่งงานไปให้ครูครูก็จะให้คะแนน โอเค เนาะคนที่ออนไลน์นะ คนที่ออนไลน์ ส่วนคนที่ onsite ก็ไปที่โรงเรียนแล้วเรา
ครูคะ เอาสติกเกอร์ไปมาตกแต่งในกระดาษแผ่นพับนะคะ
จ๋า ได้ จัดไปเลยค่ะ จัดไป คนที่ไปนำเสนองาน onsite ที่โรงเรียนนะคะ ก็ถ้าปริ้นชิ้นงานไปด้วยนะ ใครที่ทำที่กับคอมปริ้นชิ้นงานไปด้วยเด้อนะคะ เพราะว่าถ้าหนูไปนำเสนอที่โรงเรียนอ่ะ หนูต้องนำเสนอผ่านมือถืออ่ะ ก็ได้ ใครจะนำเสนอขึ้นสไลด์ขึ้นจอคอมผ่านมือถือได้นะคะ มีทีวีขึ้นจอ หนูก็แค่แชร์หน้าจอ แต่ว่าถ้าใครแบบลำบากไม่สะดวกก็ เอาปริ้นออกไปแล้วก็ ไปนำเสนอสดที่โรงเรียนเนาะ ก็พกโทรศัพท์ไปด้วยทุกคนน่าจะพกโทรศัพท์ไปอยู่แล้วเนาะเพราะว่าระหว่างเรียนอะครูใหม่สอน onsite อะครูใหม่จะให้สืบค้นหาข้อมูล บ้างในโทรศัพท์เนาะ นะคะ ทุกคนน่าจะพกโทรศัพท์ไปอยู่แล้วแหละเนาะ โอเค มีใครมีคำถามไหมเดี๋ยวจะปล่อยให้ทำงานเนอะ อ่ะทุกคนทำงานนะ แล้วมีคำถามแล้วเรียกครูใหม่นะ มีคำถามอะไรทำไม่ได้อะไรตรงไหนเรียกครูใหม่เนอะ โอเค